มาแล้วครับ ขบวน 257 นะครับ วันนี้ พวกนั้นก็กำลังลงครับมาครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกครับ มาครับ อ๋อไม่ใช่ครับ หัวเปล่านะครับ น่าจะขบวน 725 นะครับ วันนี้ 725 น่าจะล่าช้าแล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ257ไม่น่าจะยังไม่มาครับ น่าจะหัวเสียครับ ตอนนี้ก็ 10:37แล้วนะครับ รอชมขบวนถัดไปครับ มาแล้วนะครับ เราจะมารอดูขบวน 257 นะครับ ครั้งนี้มาแน่ครับ 257 นะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ เดี๋ยวข้างกันก็จะลงแล้วนะครับ ก็ตอนนี้สายโผล่มาแล้วครับ ปากแพรกนะครับเครื่องกั้นอัตโนมัติ แต่เครื่องกั้นยังไม่ลงครับ น้าโผล่มาครับ ทางนี้น่าจะขบวน 257 นะครับ ว่ารถน่าจะหัวเสียหรือเปล่าครับ ล่าช้าตอนนี้ 10:56 แล้วนะครับ มาครับ ตอนนี้เครื่องกั้นลงแล้วครับ เรียบร้อยครับทั้งสองฝั่งเลย อันซ่อมนะครับ เครื่องเดิมนะครับ มันจะเปลี่ยนหัวใหม่ เร่งควันดำมาเลยครับ อันซ่อม 4407 นะครับ รับผ่านกันอัตโนมัติปากแพรก โอ้ยอยากขึ้นนะครับสวยงาม ไปรับ257นะครับ อันสตรอม 4407นะครับวิ่งควันดำ เดี๋ยวก็จะผ่านคือก้านทองครับแล้วก็เข้าสถานีกาญจนบุรีครับ726ครับออกต่อนะครับอีกประมาณ10 นาทีครับไปครับ มาต่อในขบวน726นะครับตอนนี้รถออกสถานีกาญจนบุรีมาครับ วิ่งฝ่าไป อันสตอมนะครับไฟโผล่มาครับ ผ่านอู่ทอง การลงเรียบร้อยครับ4ฝั่งนะครับเฮ้ย2ฝั่งครับอัตโนมัติ ลืมไปเลยครับ มาครับเราก็ยังวิ่งฝ่าไปครับ แถวนี้รถฝ่าบ่อยนะครับ อันสตอมนะครับ เข้าปั๊บออกปั๊บเลยนะครับ ขบวน726นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 11:04 น.นะครับ4139นะครับ รับผ่านหนึ่งกันปากแพรก เรียบร้อยครับขาเนื้อขึ้นเรียบร้อยครับ ไปแล้วหมดรอบนะครับ รอบเช้าครับ 11:04 น.ผ่านทางการถนนปากแพรกนะครับ มาแล้วครับขบวน258นะครับต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับทางการบะเฮ้ยเขาปูนครับวันนี้มาถ่าย ครับลงเรียบร้อยครับ4ขานะครับ ถึงกันเขาปูนะครับวันนี้ 2:29 น.นะครับมาแล้วอันต้มครับควันดำครับ 4407นะครับ ไปแล้ว ผ่านเครื่องกั้นเขาปูนครับ เขาโค้งไปแล้วครับสวยงามครับเขาปูน ร้อยคานยกขึ้นเรียบร้อยครับสี่ฝั่งนะครับสี่ต้น ไปแล้วครับผ่านทางกั้นเขาปูนนะครับ ขบวน258นะครับต้นทางน้ำตกปลายทาง ธนบุรีครับไปแล้วครับ มาแล้วครับ ขบวน258นะครับ ไม่ใช่ครับปูนมาก็มาทันแก้มลิงต่อเลยครับ258ครับลงเรียบร้อยครับ ครับอันสตอมนะครับออกจากสถานีกาญจนบุรี 2:43 น.นะครับ ดูนะครับ มันจะใกล้ออกแล้วครับ เหมือนกันครับลงเรียบร้อยครับ แก้มลิงนะครับหน้าสถานีกาญจนบุรี ครับควันดำมาแล้วครับ4407นะครับอันสตอม ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ ไปรับผ่านทางกัน โอ้ยขานยกขึ้น ไปรับ28ยังทันเขาปูนแล้วก็มาทันที่นี่ต่อครับโอ้โหสุดยอดครับ ไปรับผ่านทางกันแก้มลิงครับขบวน28เรียบร้อย มาแล้วนะครับขบวน259นะครับ4:14นะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ ครับลงครับสองฝั่งนะครับ
ไปกันลงหมดแล้วนะครับ
ครับ GK นะครับมาไป40 43ครับคันเดิม GK นะครับ
GK 4043นะครับ
ครับผ่านหนึ่งกันทองครับ โอ้ย แล้วขึ้นแบบเดิมนะครับตั้งเดิมเลยนะครับผ่านหนึ่งกันทองครับ259นะครับเข้าสถานีกาญจนบุรีครับไปแล้วครับ